เขตสองช่องวิ่งที่สามเขตสี่
เข้าที่ ระวัง
เร็วมากเลย เมื่อวานของกุ้งหวานนะคะสองรายการเป็นลมเลย ต้องเดินให้เข้าเส้นชัยอะนะมันถึงได้คะแนน
รายการที่สองหนึ่งสองวิ่งสามขา
การแข่งขันกีฬาสีสี่วัยวันที่สองค่ะ
หกสิบเมตรรุ่นประชาชนทั่วไปหญิงรอบชิงชนะเลิศช่องวิ่งที่สองเขตสองช่องวิ่งที่สามเขตสามช่องวิ่งที่ห้าเขตหกช่องวิ่งที่หกเขตห้าและช่องวิ่งที่เจ็ดเขตหนึ่งค่ะ
เข้าที่ ระวัง
เอาเลยครับวิ่งสามขาครับไปฉิวทีเดียวครับ สำหรับเขตหกครับแล้วก็แชมป์เก่าด้วยครับสำหรับเขตหกปีที่แล้ว
เร็วมากเลยสีชมพู
และก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับมาลุ้นที่สามกันดีกว่าครับ แล้วที่สามก็เป็นเขตสามครับตามมาด้วยเขตสี่และและเขตสองครับ พอดีเลยครับ นอนกอดกันเลยครับจังหวะสุดท้ายนี่รักกันดีครับ
เขตหกช่องวิ่งที่สี่เขตห้าช่องวิ่งที่ห้าเขตสามช่องวิ่งที่หกเขตหนึ่งช่องวิ่งที่เจ็ดเขตสอง
เข้าที่ ระวัง
เอาเลยครับไปดูผสมกันครับแล้วก็เป็นห้วยโศกห้วยลึกเหมือนเดิมครับเขตหกครับ เขาซ้อมมาดีครับเป็นแชมป์เก่าหลายสมัยครับเอาครับดูที่สองครับที่สองนี่โอ้โหครับ เอาเป็นว่าที่สองนี่เขตสองจัดไปครับ แล้วก็เป็นเขตห้าได้ที่สามครับที่สี่นี่ยังไม่รู้ครับใคร <laughs> ที่สี่นี่เป็นเขตหนึ่งครับ ในหัวเคครับ <laughs>
ไม่บังค่ะ ถ้าสูงกว่านี้อาจจะบังกันนะ โชคดีจังที่เกิดมาตัวเท่านี้เกิดมาตัวเท่านั้น
ระวัง
เอาเลยครับหนึ่งร้อยเมตรรุ่นเจ็ดถึงแปดปีชายครับมาลุ้นมาเชียร์กันครับ ใครจะเป็นมนุษย์ที่ไวที่สุดในรุ่นเจ็ดถึงแปดปีชายครับ เป็นเขตหนึ่งครับนำเรี่ยวทีเดียวครับตามมาด้วยเขตสี่และเขตห้าครับ โอ้โหครับ ม้วนเดียวจบจริงครับสำหรับเขตหนึ่ง วิ่งดีมากๆครับ
ระวัง
ดูผู้หญิงกันบ้างครับเก้าถึงสิบปีหญิงครับลุ้นกันนะครับว่าเขตไหนครับ ห้าหรือสามครับ ห้าหรือสามลุ้นกันตรงนี้ครับคู่ขี้สูสีคู่ขี้เบียดกันมากครับดูกันครับระยะสิบ จะวิ่งได้ไวที่สุดกัน มาลุ้นมาเชียร์กันครับ สำหรับลูกที่หนึ่งครับ ผู้ใหญ่เอกภพวิชัยดิษฐ์ครับผู้ใหญ่หมู่ที่สิบสามบ้านนาดอนครับ แล้วติดติดกันเลยครับญาติของผู้ใหญ่เองครับเป็นผู้ใหญ่ทวัชชัยสอนคำครับลูกพี่ลูกน้องกันครับน่าจะใกล้ใกล้ใกล้กันเลย ตามมาด้วยครับท่านผู้ช่วยจีรวัฒน์รัตนวรรณครับพี่หลวงปื้อครับ พี่หลวงปื้อต่อจากนั้นเป็นช่องวิ่งที่ห้าครับเขตสามนายกิติศักดิ์นวลวัฒน์ครับ และเขตสี่และช่องวิ่งที่หกครับ เขตสี่ผู้ช่วยสิทธิพรสอนขำครับ และเขตสองครับ
ครูคิว
น่าจะเป็นท่านคุณครูนะครับ
ครูคิว
คุณครูพัฒน์บัวถนัดครับ
พัทระ พัทระบัวส
เอาเลยครับมาลุ้นมาเชียร์ครับ รายการนี้นี่มันแน่นอนครับคงไม่มีใครยอมใครหรอกครับต่อให้พี่กับน้องก็เหอะครับ
เข้าที่
ครูกีฬาไหม ครูอ่าครูคิวเป็นครูคณิตศาสตร์ค่ะ แต่เขาจะเก่งกีฬามาก
เมื่อวานก็วิ่งเห็นชนะ
ใช่ค่ะครูคิวครูคิวเขาจะเก่งกีฬามากค่ะ
ระวัง
อ้าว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 
ถ้ากีฬานี้ที่โรงเรียนเขาจะซ้อมให้
ผู้นำนี่ขึ้นชื่อว่าผู้นำนี่ไม่จำเป็นต้องออกก่อนเสียงสัญญาณนะครับ เป็นผู้นำเฉพาะในบ้านครับ เอาใหม่ครับ ขอเลยครับไม่อยากให้ใครต้อง disqualify จากการสตาร์ทเลยครับ
เข้าที่ ระวัง
เอาเลยครับปล่อยตัวไปแล้วครับดูกันครับว่ายายยอดยายเอกโอ้โหครับ และเป็นผู้ช่วยเบลครับตาเบลนี่เร็วเหลือเกินครับ เบลเร็วเหลือเกินครับแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ มาดูกันครับว่าที่ทุดนี่เป็นใครครับ ระหว่าง ระหว่างยายยอด
ค่ะทุกคนเวลาใกล้จะตัดสินก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้อีกกำลังส่องให้ดูแต่ละเวทีนะคะนี่ค่ะ ว่าแต่ละเขตเขาก็เริ่มที่จะอ่าซ้อมกันแล้วนะคะ อันนี้คือเขตหนึ่งค่ะของสายต่อค่ะ ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านแล้วก็คุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นเขตของบ้านมะม่วงหวานค่ะ ก็คือของเขาก็จะสีม่วงนะคะ ส่วนลำดับต่อไปค่ะก็จะเป็นสีส้มนะคะ เขตที่สามบ้านวัดพุทธวัดพุทธค่ะ นี่ค่ะของเขาก็จะเป็นสีส้มนะคะลำดับต่อไปค่ะ เขตที่สี่ก็จะเป็นของอ่าเทศบาลหนึ่งค่ะ สะพานกฐินนะคะ สีเขียวค่ะ ก็ยังเหลืออีกสองสีสุดท้ายนะคะลำดับต่อไปค่ะ เขตห้านะคะ บ้านหัวหมากล่างค่ะ ของเขตห้าจะเป็นสีฟ้านี่ค่ะ คุณครูและแม่บ้านกำลังเต้นกันอยู่นะคะ และเขตสุดท้ายนะคะ เป็นเจ้าของแชมป์เดิมค่ะ สีชมพู นั่นก็คือบ้านห้วยโศกค่ะ เป็นไงคะ สีสันสดใสไหม นี่ค่ะ ทุกคนกำลังซ้อมเต้นกันอยู่นะ เนื่องจากว่าเวทีมันกว้างทั้งหมด สี่ร้อย เมตรอะค่ะ แล้วก็ซูมได้แค่นี้นะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้กรรมการก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินไป ดู การประกวดกองเชียร์แต่ละเวทีนะคะ ไปไหนก่อนครับผอ
ไปทางเวียนทางนี้ก่อนไหมทางนู้นพร้อมไหม
หกนั่งน่าจะยังไม่พร้อมหรือยังไง ไปไหนก่อนคะ เรียงไหมคะ เรียงไหมโอเค เดี๋ยวจะไปเขตหนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะทุกคนพอถึงตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องปิดเสียงก่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้นะคะ ตอนนี้เราจะไปตรวจนะคะ มีทั้งหมดคือ เก้า หลักเกณฑ์นะคะ ทุกคนคือ หนึ่ง การมีส่วนร่วมของคนทั้ง สี่ วัย สอง การตกแต่งเวที สาม อุปกรณ์และความพร้อมเพรียง สี่ ความสะอาด ห้า ความคิดสร้างสรรค์ นะคะ โดยคร่าวๆ เวทีแรกค่ะ เขตหนึ่งนะคะ ใส่ต่อค่ะทุกคนภาพจะเต้นนิดนึงนะ เพราะว่าเดินไปด้วย และก็ถ่ายไปด้วยนะคะ เวทีแรกนะคะ คุณครูนักเรียนแล้วก็กลุ่มแม่บ้านจะมีส่วนร่วมกันนะคะ ในการมารำแล้วก็มาเต้นในวันนี้ค่ะ การประกวดนะคะ แดนเซอร์และเชียร์ลีดเดอร์นะคะ แล้วก็กองเชียร์ทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของเขตสองค่ะทุกคน เขตสองก็จะเป็น อ่า สีม่วงนะคะ นี่ค่ะ นี่เรายังอยู่เขตหนึ่งอยู่นะ กำลังจะเดินไปเขตสองค่ะ อันนี้คือกำลังตรวจดูความสะอาดนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ เขตสองสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นเขตของอีทเองนะคะทุกคน นี่ค่ะ เขตสองคนจะมีน้อยนะคะ คนก็จะร่อยหรอมาก เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกีฬาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ขึ้นเต้นแล้วก็ร่วมแสดงกันนะคะ เขตสองจะสีม่วงค่ะ เขตสองการตกแต่งเวทีอะไรจะไม่มีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์จะไม่มี จะใช้เพียงถุงมือแล้วก็อ่าเอาผ้าสีชมพูมาทำเป็นกระโปรงนะคะ เขตอีทเองค่ะ เขตสองก็จะมีหมู่ที่สอง หมู่ที่เก้า แล้วก็หมู่ที่เจ็ดนะคะ ประกอบไปด้วยสามหมู่บ้านค่ะ จะเป็นเขตสองสีม่วง เปิดเพลงไม่ได้เลยนะคะ อาจจะติดลิขสิทธิ์ ก็จะยืนดูหน้าเวทีกันสักครู่หนึ่ง แล้วก็จะเดินไปเช็คตรวจความสะอาดนะคะทุกคน เขตสองสะอาดค่ะ สะอาดเรียบร้อยจะไม่มีขยะเลย ไปค่ะ ไปเขตสามกันต่อ เขตสามจะสีส้มนะคะ ก็จะเป็นของวัดพุทธค่ะ เขตของวัดพุทธนะคะนี่ค่ะ สีนี้เขาจะไม่ตกแต่งเวที แต่เขาจะโดดเด่นในเรื่องของชุดแล้วก็เสื้อนะคะ แล้วก็กระโปรงค่ะทุกคน ก็จะเป็นสีส้มขาวนะคะ มันก็เลยจะทำให้สีเขาเด่นขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวบอกไปเลยดีกว่าว่าสีไหนได้นะคะ ก็สีเหลืองนะคะ เขาจะได้ที่สอง ส่วนเขตอีเดงจะได้ที่หกนะคะ จะได้ที่สุดท้ายเลย เพราะว่าเขาไม่มีการตกแต่งเวทีใช้คนชุดเดียว แล้วก็ไม่มีส่วนร่วมของสี่วัยนะคะ ส่วนของวัดพุทธได้ที่สี่ค่ะ มาเขตที่สี่ค่ะทุกคน เขตที่สี่ก็จะได้อ่าเป็นลำดับที่ห้านะคะ ของเขาเหมือนกันค่ะ ไม่มีการตกแต่งเวทีอ่าชุดไม่เด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็การแสดงก็ไม่ต่อเนื่องนะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นของเขตห้า เขตห้าจะได้ที่สามค่ะ ของเขามีการแสดงต่อเนื่อง และด้วยสีฟ้ากับสีขาวแล้วก็สีเหลืองที่เข้ามาใช้นะทุกคนมันก็จะตัดกันให้ดูดีแล้วก็ที่สำคัญคือมีการส่วนร่วมของทุกเวทีนะคะ นี่ค่ะทุกคนดูสภาพอ่ากรรมการนะคะ ที่ไปเดินตรวจนะคะ ตอนบ่ายสองค่ะ ไปอยู่ในสนามประมาณสิบนาทีนะ แทบตายเลยค่ะทุกคนผิวแทบไหม้ คือเลยเข้าใจว่านักกีฬาเขาอยู่ได้ทั้งวันนี้คือเขาเก่งมากๆ นี่เรายังอยู่เขตห้านะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์การแสดงเขาก็เพียบเหมือนกันนะคะ เขตห้าถึงตอนนี้เดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพกันนิดหนึ่งนะคะ ก็ได้หลายภาพเลยนะคะทุกคน พอเดี๋ยวหลังจากที่เราถ่ายภาพกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินไปที่การแสดงชุดสุดท้ายค่ะทุกคนสีชมพูนะคะ บ้านห้วยโศกนะคะ เขาจะมีตำแหน่งเป็นแชมป์เก่าอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่บ้านห้วยโศกนะคะ ตอนนี้เรากำลังตรวจดูความสะอาดของเขตห้าอยู่นะคะก็คุณครูอะไรก็จะนั่งกันอยู่เต็มเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะกำลังมุ่งตรงไปที่เขตหกนะคะ แชมป์เก่าก็คือบ้านห้วยโศกและปีนี้
ยังคิดอยู่ว่าชิ้นนี้จะหมดหรือจะไหวไหมนะคะทุกคนตอนนี้กินอิ่มมากไปดูกันค่ะว่ารสชาติเป็นไง
เขาก็ยังรักษาแชมป์ได้เหมือนเดิมนะคะ ด้วย การแสดงครบหมดทั้งสี่วัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยกลางคน วัยผู้ใหญ่ แล้วก็วัยผู้สูงอายุนะคะ ที่ร่วมการแสดงแล้วก็จะมีคุณครูเด็กนักเรียนมาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะการตกแต่งเวทีที่ชัดเจนแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่เอามาเป็น prop ในการจัดการแสดงค่ะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ถ่ายวิดีโอเป็นรูปแนวตั้งนะคะเพราะว่าในจังหวะนั้นนะคะก็คือ memory อะค่ะเต็มเราจะต้องทำการถ่ายทอดสดเอาไว้เพื่อที่จะดูดภาพมานะคะและในการถ่ายทอดสดก็คือจะได้เป็นในคลิปแนวตั้งนะคะทุกคนก็ทำให้ดูภาพยากนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ยังน้อยยังได้ภาพมานะคะทุกคนนี่ค่ะเป็นไงคะคุณครูเขาจัดเต็มไหม คือจริงๆอยากให้เปิดฟังเสียงมากเลยนะคะแต่เปิดไม่ได้จริงๆค่ะอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้เพราะนี่ก็ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาจะติดลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่านะคะถ้าติดลิขสิทธิ์ก็ต้องมานั่งแก้ไขวิดีโอกันก่อนค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปกันอีกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่เวทีแล้วค่ะเพื่อที่จะไปรวบรวมคะแนนทั้งหมดนะคะ
ช่องวิ่งที่สามเขตสามวัชรินทร์บุญฤทธิ์
สภาพตอนนี้นะคะ
ช่องวิ่งที่สี่เขตหกนายอำนาจวงปานช่องวิ่งที่ห้าเขตสี่นายราชินขาวรัตน์และช่องวิ่งที่เจ็ดเขตห้านายอดิศักดิ์สองคำค่ะ
เข้าที่
ทำไมถ่ายทอดสด memory เต็มค่ะสองวัน ร้อยยี่สิบกว่ากิก
ระวัง
เต็มมาก
เอาละครับฟาวครับฟาวครับ จับตาเลยครับจับตาอาดิศักดิ์ครับ อาดิศักดิ์ จากเทท่านะครับ
ป้าหลมอย่าเป็นลมนะ
อำนาจวงปาน ก็น่าลุ้นครับราชินขาวรัตน์ ตัวเต็งจ๋าเลยครับแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจครับวัชรินทร์บุญฤทธิ์ของเรา
ได้ค่ะ จบแล้วก็กลับเต็นท์ <laughs>
เราก็วิ่งก่อนนะคะ
ได้ค่ะ นี่ นี่เราเกาะติดสนามเลยนะ
วัชรินทร์นี่ไม่ต้องกังวลครับผมมีเหตุผลที่
เราเกาะติดสนามเลยนะคะ
คิดว่าหลายท่านฟังแล้วก็น่าจะให้อภัยครับถ้าไม่ได้ที่หนึ่ง แข่งระดับนานาชาติหรือว่า
ถ้าเขาให้คนสวยเดินข้ามไปก่อนได้ไหมไม่ได้
เข้าที่
สวยแค่ไหนก็เดินไม่ได้แล้วตอนนี้
สวยแค่ไหนก็เดินไม่ได้แล้ว
เข้าที่แล้ว
ระวัง
ออกตัวไปแล้วครับเป็นราชินครับราชินตัวเต็งจ๋าครับแล้วราชินครับราชินตัวเต็งจ๋าแล้วก็จ๋าจริงๆด้วยครับโอ้โห
สีเขียว
สำหรับวัชรินทร์ครับเขาถนัดวิ่งระยะกลางและระยะไกลครับ นี้แค่ซ้อมเท่านั้นเองครับ ระยะแก่ครับ
โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูผลการตัดสินนะคะว่ากองเชียร์ไหนได้นะคะ
ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลการตัดสินนะคะ เดี๋ยวจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง ที่หนึ่งเป็นของอ่าเขตหกค่ะ บ้านห้วยโศกแชมป์เก่านะคะ ตามเนื้อผ้าเลยค่ะ สีชมพูนะคะ ที่สองเป็นของเขตหนึ่งค่ะ บ้านใส่ต่อนะคะ โดดเด่นในเรื่องการ ชุดนะคะ แล้วก็การเต้น ที่สามเป็นของเขตห้าค่ะ บ้านหัวหมากล่าง ที่สี่นะคะเป็นของวัดพุทธค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ที่ห้านะคะเป็นของสะพานกฐินค่ะ สีเขียว และสุดท้ายเขตอีทเองค่ะทุกคน เป็นของสีม่วงนะคะ เขตสองบ้านมะม่วงหวานค่ะ เหตุผลที่ว่าได้ที่สุดท้ายเพราะว่าหนึ่งอ่าสีนะคะกลืนกับเวทีสองนะคะไม่มีการเปลี่ยนชุดเลยใช้ชุดเดียวตลอด แล้วก็สามใช้เพียงถุงมือนะคะ ในการเป็นอุปกรณ์ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะไม่มีการสลับให้มีส่วนร่วมกันทุกเหล่านะคะ ก็คือจะไปมีเฉพาะกลุ่มแม่บ้านเท่านั้นที่ขึ้นมาเต้นค่ะ ก็เรียบร้อยไปสองวันนี้นะคะสำหรับกรรมการตัดสิน กองเชียร์และ leader นะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะอีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ